สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ
วันนี้เป็นบทความประจำวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วาสนาหรือชะตากรรม อุ๊งอิ๊งเนี่ยอภิชาติบุตรจริงๆที่ช่วยไม่ให้คุณพ่อทักษิณ ถูกสสทางพรรครุมด่าในใจ ฐานเป็นตัวการ ทำให้พรรคเพื่อไทยถูกยุบ ก็จากเหตุทำประเจิดประเจ้อ เศรษฐาตกเก้าอี้เท่านั้นแหละ ก็เป็นคุณพ่อใจร้อน สวมวิญญาณผู้มากบารมีเหนือพรรคเพื่อไทย เรียกบรรดาพรรคร่วมพรรคลูกไปประชุมที่จันทร์ส่องหล้า เคาะให้นายชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกแทนฉับพลัน เมื่อคืนวันที่ สิบสี่ สิงหาคม หกเจ็ด เถียงไม่ได้เลยว่า พรรคเพื่อไทยยอมให้คนนอกเข้าควบคุมครอบงำชี้นำกิจกรรมพรรค ในลักษณะทำให้พรรคหรือสมาชิกขาดความอิสระ ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม ผิดตามพรบพรรคการเมืองมาตรา ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ชนิดคาหนังคาเขา เคราะห์ดีที่แก้เกมทัน รุ่งขึ้น หัวหน้าพรรคตัวจริงเรียกกรรมการบริหารพรรคประชุม ชัยเกษมของเก่าถอดทิ้ง เอาอุ๊งอิ๊งของใหม่ขึ้นเป็นนายกหญิงแห่งตระกูลชินวัตรคนที่สองแทน จะเสนอต่อที่ประชุมสภา ให้ สี่ร้อยเก้าสิบสาม สสโหวตเป็นนายกคนที่ สามสิบเอ็ด ตอน สิบนาฬิกาวันนี้ สิบหก สิงหาคมแหละ เมื่อเปลี่ยนเป็นอุ๊งอิ๊งแทนชัยเกษม ก็กล้อมแกล้มอ้างพอได้ว่า ทักษิณคนนอกพรรค ไม่มีน้ำยาควบคุมครอบงำพรรคแต่อย่างใด ว่ากันตรงๆตามเส้นทาง อุ๊งอิ๊งขึ้นเป็นนายกมันก็ถูกต้องแล้ว ในเมื่อเป็นหัวหน้าพรรคเท่ากับประกาศตัวเป็นแม่ทัพ แม่ทัพเข้าสนามรบถึงขั้นประจันบาน ถ้ากลัวตายก็ควรนอนให้นมลูกอยู่กับบ้านแต่แรก ไม่ควรออกมาขี่ม้ากลายทวน ฉะนั้น ไหนๆก็ลึกๆแล้ว อุ๊งอิ๊งมีสัญชาตญาณนักฆ่า ชนิดไม่กระพริบตาอยู่ในตัว อย่างตอนเด็ดหัวนักเลงบางบอนนั่นไง ฉะนั้นเมื่อโชคชะตาฟ้ากำหนดเส้นทางเดิน โดดขึ้นมากลายทวน ประกาศศักดาแม่ทัพหญิงลูกพ่อทักษิณ นำทัพประจันศึกเศรษฐกิจ ให้คนไทยมีกินมีใช้มีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกัน ให้มันรู้แล้วรู้แรกไปเลย ก็ยินดีล่วงหน้าและเอาใจช่วยนายกหญิงวัยสามสิบเจ็ดปีนามว่าแพทองธารชินวัตรด้วยละกัน ถ้ากัมมาลาแฮร์ริสชนะเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีหญิงคนแรกของสหรัฐ ในเดือนพฤศจิกาแล้วก็ จะเหมาเรือบินให้นายกหญิงแพทองธาร ไปถ่ายรูปคู่ถึงทำเนียบขาวโน่นเลย ผมเห็นพรรคร่วมนับสิบนั่งเรียงแถวกล่าวปฏิญาณ สนับสนุนอุ๊งอิ๊งเป็นนายกเมื่อเย็นวาน แวบแรกก็ดีใจที่ลงตัวกันได้เร็ว กลไกบริหารประเทศ จะได้มีรัฐบาลขับเคลื่อนงานไปได้ไม่ต้องชะงักงัน เพราะผมสังหรณ์ใจกับสถานการณ์โลกและบ้านเมืองยังไงไม่รู้ เดือนนี้เดือนหน้าฝนกับแดดมักมาแข่งกันชอบคน ฉะนั้น รัฐบาลรีบๆมีหัวให้ไวๆซะ ปุบปับอะไรขึ้นมา องคาพยพประเทศคือลำตัวยังจะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไปได้ตามกลไกระบบ แต่อีกแวบใจหายแทนอุ๊งอิ๊งคือเร็วเกินไปในตำแหน่งผู้นำบริหารประเทศ สำหรับอุ๊งอิ๊งพูดกันตรงๆมันอันตรายทั้งประเทศและอันตรายทั้งตัวเธอเอง ถ้าจะบอกว่า ได้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกเหมือนซื้อสินค้าได้หนึ่งแถมหนึ่งคือได้อุ๊งอิ๊งลูก แถมพ่อทักษิณ นี่ยิ่งอันตรายเป็นสองเท่า เพราะในทางเป็นจริงที่ต้องเป็นแน่ นายกอุ๊งอิ๊ง จะไม่ต่างตุ๊กตาหมีเนยห้างเอ็มสเปียร์ ที่เต้นดุกดิกตามคำสั่งคุณพ่อ ก็รู้ไม่ใช่หรืออะไรที่ถูกตามช่องตามตรอกคุณพ่อไม่ชอบ พ่อชอบวิธีพิเศษตลอด ไม่เชื่อถามสุริยะดูก็ได้ สักวัน พ่ออาจพาลูกไปตายหรือไม่ก็ต้องติดคุก ถ้าไม่ติดก็ต้องเข้าช่องหมาลอด หรือไม่อย่างนั้นก็จะถูกข้อหาเป็นหัวหน้าพรรค ยอมให้คนนอกพรรคควบคุมครอบงำชี้นำพรรค เป็นเหตุให้ถูกยุบพรรคอีกจนได้ เมื่ออุ๊งอิ๊งเป็นนายกพันธะทางใจอย่างหนึ่งคือสงสารอาปู อยากช่วยอาปูให้พ้นโทษ ก็จะทำทุกอย่างให้อาปูได้เดินทางกลับมาอยู่เมืองไทยเท่ๆเหมือนพ่อ นี่แหละจุดตายยิ่งกว่ายกเลิกแจกดิจิตอลวอลเล็ตคนละหนึ่งหมื่น ที่ชาวบ้านรอคอยกันทั้งเมืองซะอีก ถ้าเกิดเป็นเรื่องเป็นราว จะอ้างเหมือนไอ้เปื้อกคนไหนก็ไม่รู้ ที่เขียนข้ออ้างให้เศรษฐาไปอ้างกับศาลรัฐธรรมนูญว่า มีภูมิหลังจากการประกอบธุรกิจ มีประสบการณ์ทางการเมืองที่จำกัด ไม่มีความรู้ทางด้านนิติศาสตร์หรือรัฐศาสตร์ อย่างนั้นไม่ได้เชียวนะบอกซะก่อน ชัยเกษมน่ะให้แกหมอบไปนั่นแหละดีแล้ว ดูสิ ยังไม่ทันข้ามคืนแค่ข่าวกระจายว่าจะได้ขึ้นเป็นนายกเท่านั้นแหละเน่าในตั้งแต่ยังไม่ทันข้ามรุ่งดีด้วยซ้ำ ขุดขึ้นมาเจรไนกันสยดสยอง ผมเข้าไปเปิดดูในพันทิป มีคนเข้าไปตั้งกระทู้ถามว่า วันที่สิบหกสิงหาคมนี้จะมีการเลือกนายกใหม่ เห็นว่าหวยมาออกที่แคนดิเดตเพื่อไทยคือคุณชัยเกษมนิติสิริ คนนี้คือใครมาจากไหนครับ ทำไมไม่ค่อยมีใครกล่าวถึงเลย และมีฝีมืออะไรบ้าง แล้วมีคนเข้ามาตอบว่า ยุคชัยเกษมเป็นอัยการสูงสุดอัยการไม่ฟ้องคดีทักษิณทุจริตในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โดยแจ้งให้คตสรับทราบก่อนที่คตส จะหมดวาระเพียงสามเดือน อัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องคดีหวยบนดิน ทำให้คตสต้องส่งสำนวนให้ปปชยื่นฟ้องเอง คดีนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตัดสินจำคุกทักษิณสองปี อัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องนางเบญจาหลุยเจริญ อดีตรัฐมนตรีช่วยคลัง รัฐบาลยิ่งลักษณ์ ขณะดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาด้านพัฒนาฐานภาษีปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมสรรพสามิตเอื้อประโยชน์ในพานทองแท้ชินวัตรและพินทองทาชินวัตรขายหุ้นชินไม่เสียภาษีเสียหายกว่า เจ็ดจุดเก้า พันล้านบาท ต่อมาปปชยื่นฟ้องเองในปีห้าแปด ซึ่งต่อมา ศาลฎีกาสั่งจำคุกนางเบญจาสองปีไม่รอลงอาญา อัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องแกนนำนปช บุกบ้านสี่เสาเทเวศปีห้าสิบ แต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความเห็นแย้ง ทำให้อัยการสูงสุดต้องส่งฟ้องในเวลาต่อมา อัยการไม่ฟ้องคดีทุจริตจัดซื้อกล้ายางพาราเก้าสิบล้านต้น มูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท ทำให้คตส ขอสำนวนคืนเพื่อไปยื่นฟ้องเองเอาละวันนี้สิบหกสิงหาตอนสี่โมงเช้า เปิดโทรทัศน์ช่องรัฐสภาช่องสิบ ดู สี่ร้อยเก้าสิบสาม สสเขาโหวตเลือกนายกประกาศ ชื่อผู้ถูกเสนอเป็นนายกคงไม่พลิกจากอุ๊งอิ๊งเป็นคนอื่นอีกนะ อย่าให้เหมือนเมื่อครั้งโหวตสมัครสุนทรเวชเชียว ชื่อก่อนเปิดประชุมเป็นสมัคร พอเข้าสภากลายเป็นสมชายวงศ์สวัสดิ์ถูกเสนอ และได้รับเลือกเป็นนายกไปซะงั้น สิงหาเดือนนี้แรงนะ ครึ่งเดือนดับดาวไปสามดวง ดวงแรกพรรคก้าวไกล ดวงที่สองนายกเศรษฐา และดวงที่สาม บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน เมื่อวาน สิบห้า สิงหาคม หกเจ็ด เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องให้ข้าราชการพ้นจากตำแหน่ง ด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้มีคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ข้าราชการตำรวจตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกจากราชการไว้ก่อน ตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากถูกกล่าวหาว่า กระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงจนถูกตั้งกรรมการสอบสวน และขอให้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พ้นจากตำแหน่งตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ และมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบข้อ สิบเอ็ด ของกฎกตร ว่าด้วยการสั่งพักราชการและการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และสำนักงานเลขาคณะรัฐมนตรี ได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พ้นจากตำแหน่งแล้ว บัดนี้ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บุคคลดังกล่าวพ้นจากตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศณวันที่ สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี ดาวดับไปสามดวง เจิดจรัสบนท้องฟ้าใหม่อีกหนึ่งดวง นายกหญิงแพทองธารชินวัตร ดาวดวงนี้จะค้างฟ้ายามราตรีได้ยาวนานขนาดไหน ขึ้นอยู่กับไก่ จะขันขานยามตอนไหนเท่านั้น คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K O M Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ